สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวว้าวนี่ของแถมพิเศษจากการซื้อตั๋วชมภาพยนตร์ ZENKAIGER The Movie นี่ฮะของพิเศษหนึ่งเดียวในโลกโอ้โหพูดคำนี้ก็ไม่เวอร์นะจริงๆหนึ่งเดียวในโลกนะฮะที่จะมีแถมให้เฉพาะการซื้อตั๋วรับชมภาพยนตร์ ZENKAIGER The Movie ปะทะคิราเมเจอร์ปะทะเซนไปเจอร์และ ZENKAIGER The Movie สีแดงรวมพลศึกอลวน All Sentai ซึ่งการซื้อตั๋วรับชมภาพยนตร์ที่ว่าเนี่ยคือซื้อตั๋วใบเดียวนะฮะดู สอง เรื่องควบอย่างที่บอกก่อนหน้านี้เลยแล้วก็ได้สิ่งนี้และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะของแถมแต่ว่าวันนี้จะมารีวิวอันนี้ให้ดูอ๋อนี่ฮะมันเป็นยังไงอาจจะอาจจะมันเป็นแบบไหนอาจจะอาจจะนี่ฮะนี่ดูความวิงวับวับวิงก่อนนี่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 นะฮะอ่ามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นะครับเป็นเซนไตเกียร์นะครับพวงกุญแจเซนไตเกียร์ซึ่งไม่ได้แบบทำมากองแกงกองแกงเลยนะนะฮะมีน้ำหนักประมาณนึงเลยนะครับผมนี่แล้วด้านหลังดูความพิเศษนี่หนึ่งเดียวในโลกนะฮะภาษาไทยฮะ ZENKAIGER The Movie นะฮะนี่ สี่สิบห้า ปีกระบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์เดี๋ยวเขาเข้าไปใกล้ๆหน่อยไม่แน่ใจว่าจับได้ไหมตรงเนี้ยเนี่ยที่เขียนว่ากระบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์ตรงเนี้ยก็ยังชัดเจนครบถ้วนมากๆนะฮะอ่าดูเป็นไงความวิงวับเดี๋ยวจะให้ดูเทียบไซส์กับเกียร์จริงๆเป็นยังไงอันนี้คือเกียร์ของจริงนะครับที่แถมมากับรุ่น Memorial นะฮะอ่าจะเป็น die-cast นะครับวิงวับมีน้ำหนักนะฮะและนี่เป็นเกียร์เป็นพวงกุญแจที่แถมจากการดูภาพยนตร์นะฮะไซส์จะใกล้เคียงกันนะฮะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใกล้เคียงนะฮะอันนี้จะเล็กกว่านิดนึงถ้าลองมาประกบกันจะเป็นแบบนี้ นี่นี่นี่อ่าเห็นไหมนิดหน่อยนิดหน่อยฮะเล็กลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าความหนาเนี่ยต่างกันแน่นอนนี่เป็นพวงกุญแจอันนี้มันเป็นสำหรับเล่นนะครับส่วนสีก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนทองทองอลามเลยนะฮะอันนี้จะทองแบบออกแนวมีมีมีสีเหลืองเข้มกว่าแต่ละไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันนะฮะจะให้ดูโทนสีเฉยๆว่ามันต่างกันประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่แน่นอนคือตรงนี้นี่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 ไม่ใช่แบบนี้ต่างกันนะฮะนี่นะฮะขั้นตอนการทำคนละแบบนะครับคนละแบบนะอ่าและความพิเศษสุดก็คือภาษาไทยตรงนี้หนึ่งเดียวในโลกนะฮะยังไงไปซื้อตั๋วรับชมกันเยอะๆนะครับผมเพราะเขาฉายแค่วันเดียวเท่านั้นวันเดียวนะฮะขอย้ำสองเมษายนวันเดียวเท่านั้นนะครับตั๋วราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าของแถมที่ว่าเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทในวันที่สองเมษายนจะได้อะไรบ้างและได้พบเจอกับอะไรบ้างไปดูกันครับอย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับตั๋วชมภาพยนตร์เจ็ดร้อยห้าสิบบาทสิ่งที่ทุกคนจะได้นั่นก็คือชมภาพยนตร์ ZENKAIGER The Movie ถึงสองเรื่องเรื่องแรกคือปะทะคิราเมเจอร์ปะทะเซนไปเจอร์ที่มีรุ่นพี่เก่าๆมามีมาเวลัสมีลูแปงเรนเจอร์ลูแปงเรสนะฮะแล้วก็มีคิราเมเจอร์มาครบทุกคนเลยร่วมสู้ศึกไปพร้อมกันกับเหล่าเซนไคเจอร์และแน่นอนใครอยากเจอโกไคโกเอ้ยทูไคเซอร์สู้กับมาเวลัสโกไคเรสได้เห็นแน่นอนและมีอีกบอกใบ้ว่าเซอร์ไพรส์เสียงพากย์ตัวละครเก่าๆที่ปรากฏเรนเจอร์เก่าๆที่มาปรากฏด้วยนะครับอ่า จะเป็นยังไงหนอ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่ง เซนไคเจอร์ เดอะมูฟวี่ ฮะ สีแดงรวมพลศึกอลวน All Sentai ก็จะมีตัวโกงเก่าๆนะฮะจากเรื่องอื่นๆนะฮะย้อนกลับมาให้เราหายคิดถึงกัน รวมถึงชื่อเรื่องบอกแล้วนะฮะสีแดงรวมพลรวมพลยังไงเออต้องไปดูแล้วว่าเขารวมพลยังไงครับและติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกผู้เสียงภาษาไทยอากาเรนเจอร์จะเป็นใครไปรับชมกันครับสองเรื่องตั๋วใบเดียวและนอกจากจะได้รับชมภาพยนตร์สองเรื่องควบนะฮะบัตรชมภาพยนตร์ยังมีสองลายแต่เป็นแบบสุ่มนะครับจะได้แบบไหนอ่านี่เอามาให้ดูแล้วทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับซึ่งสวยหมดนะฮะก็คือแบบแรกจะเป็นแบบคิราเมเจอร์ปะทะเซนไปเจอร์และอีกแบบจะเป็นแบบสีแดงรวมพลนะครับผมแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกันหมดเขียนว่า Super Sentai Movie Ranger อ่าเป็นภาษาไทยด้วยสวยมากอันนี้ก็ Exclusive นะฮะสายสะสมไม่ควรพลาดเลยตั้งแต่พวงกุญแจเมื่อกี้นี้แล้วต่อมาฮะจะได้โปสเตอร์ เอ สอง อีกหนึ่งใบครับมา นี่ฮะลวดลายสวยงามมากนะฮะมาทั้งสองเรื่องเลยนะครับ two in one poster ครับอืมหนึ่งใบมีสองเรื่องเลยทีเดียวเชียวนะครับผมไม่พอไม่พออันนี้แค่ของแถมแค่ของแถมเท่านั้นความ Exclusive จะมีมากกว่านั้นนะฮะนั่นก็คือเราจะเจอกับบรรดามาสคอตกระบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์ครบทีมห้าคนนะครับไม่มีคุณทูไคเซอร์มานะเอาแค่ห้าคนตัวละครหลักนะครับได้แก่เซนไคเซอร์เซนไคจูรันเซนไคมาจีนเซนไคกาออนและเซนไคบลูนนะครับผมมาเจอกับทุกคนในโรงภาพยนตร์เลยนะครับไปขอถ่ายรูปขอทำคอนเทนต์ทำอะไรก็ได้บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะเพราะปกติแล้วเราจะเจอกันแค่เซนไคเซอร์ว่าจะไปงานไหนที่เห็นส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้นะแต่ว่างานนี้ครบห้าคนย้ำอีกทีว่าครบห้าคนหาไม่ได้ง่ายๆครับและสุดท้ายก็ได้พบปะกับพี่รีวิวแมนนะและเหล่าทีมพากย์เหล่านักพากย์ที่ได้พากย์เรื่องนี้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นพี่ก๊อฟที่พากย์เซนไคเซอร์พี่ม็อบที่พากย์จูรุหรือคิราเมเรสพี่บอสที่พากย์คิราเมซิเวอร์พี่ซีโร่ที่พากย์ทูไคเซอร์พี่แป้งนะครับที่พากย์เซจังนะจุงและอาจจะมีท่านอื่นๆมาอีกนอกจากที่พูดตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่า Meet and Greet เซนไคเจอร์ครบทีม Meet and Greet ทีมพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับเป็นไงโอ้โหจุใจไหมครับจุใจไหมนี่โอ้โหนอกจากของแถมแบบ Limited Edition หนึ่งเดียวในโลกนะฮะไม่เวอร์เกินจริงเพราะหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะฮะและยังมีอีกมากมายที่พูดไปก่อนหน้านี้เยอะแยะมากนะฮะกับตั๋วราคาเจ็ดร้อยห้าสิบและวันเดียวเท่านั้นสองเมษายนอยากให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่จัดชมภาพยนตร์รอบพิเศษแล้วก็เอา SuperSentai เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ถ้าเกิดว่าครั้งแรกเนี่ยมันลุล่วงไปด้วยดีเชื่อว่าจะมีครั้งอื่นๆตามมาอันนี้เดาเล่นๆเทนโกไคเจอร์อาจจะมาหรือเรื่องอื่นๆก็อาจจะตามมานะครับอ่ายังไงสนใจรีบกดจองซื้อตั๋วชมภาพยนตร์แล้วไปเจอกันวันที่สองเมษายนนะครับซึ่งรอบฉายก็จะมีสี่รอบด้วยกันนะฮะภายในวันที่สองนะก็คือ สิบเอ็ดโมงบ่ายโมง สิบสามนาฬิกาบ่ายสามโมง สิบห้านาฬิกาและห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองครับยังไงพี่แมนนะครับแล้วก็เหล่าทีมพากย์เหล่าเซนไคเจอร์นะฮะและเหล่าทีมงานการ์ตูนคลับทุกคนจะรอพี่ๆน้องๆไปเจอกันให้ได้นะครับสองเมษายนนี้ นี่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 โอ้ สุดขีดเต็มพลัง